ปฐม หลวงพ่อพรหมดิลกนะครับวัดสามพระยา พ่อพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ราชโอสารามพระพรหมกวีวัดกัลยาณมิตรพระธรรมวชิรมุนีเจ้าคณะกทม แต่ละจังหวัด ปทุมธานีหลวงพ่อวัดพระธาตุหมื่นหิน พระราชวชิรสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์นครสวรรค์พระราชมนสุนทรเทพเจ้านครเขื่อนขันธ์ปัจจุบันก็คือพระประแดง พระราชมนสุนทรท่านเจ้าคุณมงคลโรปการหลวงพ่อชำนาญเทพเจ้ารามัน องค์สำคัญเนรมิตวัดอินวรารามวรวิหารสวยงามอลังการหลวงปู่บุญหลายอายุเกือบร้อยปี เทพเจ้านะครับ ศรีสะเกษวัด วัดกุดเนียมนะครับจากศรีสะเกษดินแดนหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ครูบาหลวงพ่อลุงแสงก็เป็นลูกศิษย์ครูบาเจ้าครูหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ จาก ดินแดนชัยวรมันกัมพูชา หลวงปู่บุญหลายนะครับอายุเกือบร้อยปีหลวงพ่อขำนะครับวัดหนองแดงนี้จากมหาสารคามท่านมา นั่งปกแล้วนะครับ พระครูสุขุมธรรมธาดามาตาพุทธนะครับระยอง เทพเจ้าสว่างอารมณ์นะครับนครชัยศรีแคแถวนะครับหลวงพ่อแป๊ะองค์ผู้มีมนตราหลวงพ่อจิ๋วมณีชลขันธ์ตำนานหลวงปู่แสงอาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์เทพเจ้าหงหงเหนือมังกร พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ปีนี้ได้เลื่อนยศนะครับหลวงพ่อพญาวานอนนะครับวัดบางพีน้อย เทพเจ้าบางบ่อหลวงพ่อพระอาจารย์ พระอาจารย์ต้อมโอ้นี่ดังเหลือเกินวัดท่าสะแบงนะครับอำเภอ ทุ่งเขาหลวงนะครับร้อยเอ็ดนะครับพระครูประหลัดสุภวัฒน์ เทพเจ้าสายไหมลำลูกกาพระอาจารย์ออดปืนยิงไม่ออกหอกแทงไม่เข้าพระครูโสพลภัทรเวช หลวงพ่อพรพระธรรมโมวัดเขาดินเทพมุนีพระครูประหลัดนันทวัฒน์วัดป่าแดด พระครูภาวนาวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์วัดตาลเอนนะครับสายวิปัสสนาหลวงพ่ออุดมทรัพย์ วัดเวรุวันวัดเวรุธรรมวิหารพระครูกิตินนทคุณบางจากนนทบุรี ท่านเจ้าคุณภานุท่านเจ้าคุณพระราชวชิรโกศลนะครับเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนหนกลาง
หาถ่ายเลย หาถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลย
นะครับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรนายกรองเจ้าคณะกทมวัดนางนองสายหลวงปู่ หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมนี้วัดหนัง หลวงพ่อรอดหลวงปู่รอดนะครับนั่นก็เป็นสองวัด วัดนางนองวัดหนังนะครับพระอาจารย์ไพโรจน์พัตโกนะครับวัดอินกัญญา
เอาไว้ก่อนนะพ่อ
ตำนาน เจ้านายนะครับเจ้านายสาย วังสายสายฝ่ายในนะครับผู้บูรณะวัดอินกัญญา บางประหันนะครับพระนครศรีอยุธยา ครับก็ อาจจะมีมีมีลำอีกชุดหรือเปล่าพร้อมพร้อมจะเตรียมไว้หรือเปล่าถ้ามีก็ลำนะถ้าหากว่า
ไงป ปวีนาไงเนี่ย
ยังไม่พร้อมก็ค่อยไปลำที่หน้าพระพรหมนะพระพรหม
ปวีนานั่งนะ อ๋อเดี๋ยวก็ไปหล่อพระ
พระพรหม ขี่หงส์ประทับบัญชาท้าบัญชาช้างเอราวัณช้างสามเสียน ถือว่าเป็นพาหนะขององค์อินทราธิราชนะครับเพราะนั้นเป็นพาหนะขององค์อินทราธิราชก็จริงอยู่แต่เราเอาช้างที่เป็นพาหนะเป็นสัตว์ที่เป็นมงคลคู่ประเทศไทย ที่เป็นตำนานหลายจังหวัดมีสัญลักษณ์ที่เป็นตราของจังหวัดที่จะมีช้าง แต่ก่อนเราก็มีธงตาชาธงช้างนะครับช้างเผือกในการออกรบ สมัยตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเรายังไม่มีธงสามสี เพิ่งมีในยุคของรัชกาลที่หกนะครับเพราะนั้นเราก็ใช้ ช้างเนี่ย เป็นสัญลักษณ์เพราะเป็นสัตว์คู่บุญบารมีที่ทำให้เราชนะตลอด ในการศึกกระทำยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศชัยชนะยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์นั้นได้ทรงกระซิบว่าการศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน สยามประเทศอยู่กับท่านแล้วนั่นคือเจ้าพญาป่าหงสา ก็สามารถเอาชนะช้างมหาอุปราชาได้อย่างเป็นเสร็จ ประกาศเป็นมหาราชนั่นคือยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับ ดังนั้นช้างจึงได้รับยกย่อง อยู่ใน